กดหัวคืองูก็ไงฮึบบ่าวหยองตกใจเลย
เฮ้ย
เฮ้ยหัวคือหางแก
หัวยังเนี่ย มากินไม่ยังน่ะ
ฮะ
มา ลบเขาสะโอ้มันหลาย
นี่เหรอตัวนั้นมันยังบ่ดุด
มันมาอยู่ในหนามเพราะอีหยังเพราะว่ามันมีโฮมอยู่
เออ
เย็นเนาะกูวันนี้มันหอนเลย
อันนี้โคนมัน เฮ้ยงูหยังเงิน นี่แหละของแท้วะนั่นของแท้วะบ่ดิน
บอกอ่ะ
โอ้ยบักอ่ะ จงกรี
โอ้ยบอกโอ้นี่แหละมันนี่
โอ้ยสะบัดไป
โอ้ยถึงระบาดอยู่
ตอดงูพวกนี้ตอดมาตาย เออหูอยู่เนาะ
บ่ อะไรครับเป็นโค้ง
โอ้ สื่ออยู่ไปตัวสีตัวเดียวเนาะกับงูเนาะ
เอ้ย งูยังกับพี่น้องนี่ ได้คำตาล
เมื่อละมั้ง
บ่มี
มีบ่เด่นมีบ่
ตัวเห็นยังเลย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยบักน้องเอ้
โคตรพ่อโคตรแม่เลยตัวนั้นน่ะ
โอ้ มึงเบิ่งหลังมัน
ไหน
ปานงูเห่า มันงามกันยังนี่เลยเนาะ
อุ้ย
งูนี่ไง
มันก็เปิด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 
เออ
กันนุ้ยมี
ก็ใครออกยังมาดินใครออกแล้วบ่
ไข่เบิดเว้ย
ออกใครมายัง
ไข่แล้ว
ไม่มันฟักไข่บ่
แม่มันแปลมันแปลได้มีใครได้มันแปลทำท่าแปลสิได้น่ะ
ก็งามกันยังเลยเนาะ
โอ้
มาไก่จัง
น้องไอ้ตัวนึงอัด
บ่ยองเอา
ผมมีเน็ต
เพิ่นง้อข้อซะนี่เพิ่นว่ามันสิ
เออ
ต่อได้ใกล้อยู่เนาะมึงจัดจัดจัดนะ
มันชดมันชกมันชก
เฮ้ยปวดแขนอะไรบ่เด่นนี่ มันประมาณนี้นี่มันจักโลแล้วนี่คิดว่านี่ตะลอย
ยังเหลืออีกยังเอา งามกันยังวะ
เออหาจับ
ก็หูอยู่ดอกกับบ่ปล่อยมันกัดคนดอกกู
เออโอ้ย ผู้คนพบ
เขาไง
งูเข้าไงคนแรกของโลกโอ้โหขากอีหลี
พองูสโน่คนว่ะ งูทำไมมาหัดแหนนอนโอ้เบิ่งเต็มเขียนอันเนี้ย
เห็นแก้วไว้เนาะ
หาเจ็บด้วยนั่น บ่เจ็บสำงูสิง
โอ้ยน้าไว้ผมกลัวงูไล่
อ๋อพากันหากันเหรอครับนั่นที่บอก
หลายดอกตัวนี้เนาะ น้ำปอกคน นี่แปลวนึงนี่ ต้องอยู่แท้มึงต้องอยู่แท้นี่
ออกแปลคือหัวหนูหูหนูพุ่นแล้ว
โอ้ยพุ่นน่ะ
เออ
เอ้าว่าแม่นบ่นี่
งาใหม่ดินะ เออ
ไม่ครับพี่น้องโอ้ร้อนงูเลยวันนี้
บ่าวยองตัว
นั่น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 ไล่นั่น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 
ไอ้
เฮ้ยอย่าพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยงัดค่อยงัด ค่อยงัด
คอยงัดคอยงัดคอยงัด
เออค่อยงัด
คอยงัดคอยงัดคอยงัด
ค่อยคำ เอาหางมันก่อน กัดนี่มึงหางมัน
เปิดงูเขาไงครับพี่น้อง
กัดโอ้โหเป็นอ้วนอ้วนอ้วน
ตัวนี้ปวดงูเงาเงา
โอ้โหตามง่ายตามง่ายไป
มันจะมา
ใคร
งามไปยัง มึงก่อน
กดหัวคืองูเขาไงฮึบบ่าวยองตกใจเลย
ยังบ่ยอง
เฮ้ย
เฮ้ยหัวก็ห่างแก
หัวยังไง มากินไม่ยังไง
ฮะกินขี้ตะโลยหน่อย
โอ้ยเป็นตายานนะเนาะ
ตำกันเลย เดี๋ยว
เอาบ่าวยองถือเด้อถือเด้อปวดมือแล้วนักอีกทีเลยดิ
งามไปยัง นี่นะกูหากินได้สิหรอก
<laughs>
กูเป็นงมน้ำ
บ่ต้องไปหางุ่มไปหาหลากกันเนาะ เออนั่นนั่น
มีหลอกขาไปน้อง
เฮีย
ขามัน
นี่ลูก
เฮ้ย มีหลูกดีนะ
ไหน
แต่ขามันก็เจ็บสิ
มันหากินกับปู
ขา
เซลเซลหยาเซลหยา
ก็เสื้อบนอย่างนอกกับมาซื่อ
โอ้ย
ยานงูยานงูว่าท่าน บ่าวยองยานงู
มี
ร้อนงูมัน
ป่าเนาะเขาบอกว่ามาเอางูป่า
งูสนุกคนวะ
มันงูสนุงูป่า
แต่แล้วมันอยู่ขนาดไหนบ่เด่น
ไป บาพี่เอกเลยทะลกหนัง
นั่นแหละนั่นแหละ พวกบอกหอยเขาไง
งูสนุมัน
ตะลอย ไอ้คนพบดนบ่นี่คนพบคนโลกคนแรกของโลกเลย งูเขาไงนี่ไหม
เอาไว้ให้มันไงก็เลยเนาะค่อยเอา
เห็นพญานาคเขา
เอาไว้ให้มันใครยังไง
เฮ้ยโก้ของ
กบได้ที่มาอยู่ในดงงูสิ <laughs> ฮะ บ่แม่นเสียงนก
โอ้ยไปเลย
ไปเลย มันก็กัดเรื่อยๆแล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็กัดเจ็บกัดยังเลยล่ะ ก็บ่ได้ยาอะไรยังนอกแต่เวลามันกัดมันเจ็บ เจ็บลงมาตั้งแต่
ตกใจยัง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อย่าเห็นหลายๆแล้วว่าไอ้เป็นงูหนามได้งูเห่านั่นนะ
ไปต้นนี้เนาะ คนพี่น้องเห็นไหม
งูไอ้
เหลือบ่
บ้านเฮามันเคยงูเหลือมบ่งูเป็นปลาเนี่ยงูหลายหมอง
มันกินเดี๋ยวเจ็บ
ใคร
บ่เสีย เดี๋ยวไปหาทุกคุยก่อน
กินน้อง
เฮ้ยกัดจับ
เก็บหน่อย
เออ
ก็พ่อกันยังวะ
พอละมั้ง
หัวแล้ว
มันหลายแล้วได้นี่
มาแล้ว
บ่แม่นว่าตับปดได้นี่หลายกูบ่
คนเอาออมขากะ พ่อวะ
เออเบิ่งแขวมันน่ะ
ว่าที่งูเหี้ย โอ้ยมันมีหยิบหัวเว้ย
มันน่ะก็บ่เล็กประเทศเอาเนาะ
ใจเย็นนะ
แต่ว่ากูว่ามาหาเอียนเนาะ
เอ้ยตะลอยมันพามาหาแนวเรียนยานเนาะว่าตะขี้ตัวเนาะ
ห้องอยู่
ไปแล้วหมด
มีบ่เราทุกปุ๋ย
ให้เอา
เออคืออยู่คืออยู่
พี่มันจะไม่อยู่ห้อง
เฮ้ย
โอ้ยอยากให้เขาไปหมดเนาะโอ้ยตะลอย สายจากของประกาศยางลงมา
ว่ามันขาไผ
ตาไฟสั่น
หน้าข่อยเคียงไข่
อ๋อ อย่าเอางัวลงกินน้ำมาได้
มันตัวขางูใต้
<laughs> มีหอดพญานาคครับนี่บาวเด่นมาเห็นบ่มีหอดพญานาคทั้งโคก
เนี่ยน่ะตากแดดเดียวเนาะ
เออครับ ขากอีหลีงูเขาไง มีหอดงูไอ้ก้นคบ
ผมกล้ามาอยู่ งูอ่อนคือมันดุด
ไอ้ มายองเร็วๆเลยเสียวมือแล้ว อือ ใส่ตอนลากขึ้นมามั้ง
พ่ออิ่มกันยัง